ซื้อน้องคุกกี้ สำหรับคนที่ยังไม่ได้ดูคลิปรูดูดูคลิปรูการหารูเดียวนะ อาจจะไม่รู้ นะเพราะว่าเราไม่เจอน้องคุกกี้หรือรูเดียเลยถ้าเข้ามาที่ร้านเนี่ย ก็คือบอกเลยว่าง่ายมากๆเลยให้คนไปที่ร้านนี้ Shop Holiday เพื่อซื้อปืน Holiday แล้วก็กดที่ปืน Holiday แล้วก็จะเจอ ซึ่งนี่จะเป็นที่ที่ซื้อรูเดียกิงเกอร์น้อง แล้วก็น้องตัวนี้ด้วยน้องที่เฝ้าร้านอยู่ และนี่น้องกิงเกอร์แอบยากเหมือนกันนะสำหรับคนที่โชคร้ายไม่เจอน้องคุกกี้ ก็คือเราจะต้องเก็บไอ้ระเบิดสีแดง นี่ให้ครบเอิ่มเจ็ดร้อย เจ็ดร้อยอันนะ แล้วก็ต้อง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของการเจอ Twisted กิงเกอร์ด้วยบอกเลยว่าคนที่อยากได้เนี่ยจะต้องไปเจอ Twisted กิงเกอร์ให้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะนี่เราเจอแค่ ซึ่งน้อง Twisted กิงเกอร์นี่ก็จะประมาณนี้เลยนะทุกคนไอตอนแรกเนี่ยเราก็นึกว่าเป็นเพื่อนอะ เพราะว่าเหมือนก็คล้ายเพื่อนอยู่นะ ก็คือมันจะไม่มีรูปร่าง ก็คือมันไม่มีรูปร่างเปลี่ยนไปเลย แค่มีรอยดำเดียว ก็คือด้วยความที่มันมีรูปร่างเหมือนเดิมอะเราก็จะแบบนึกว่าเป็นเพื่อนเราไง แล้วพอเราเข้าไปหามันก็จะ แต่ว่าบางตัวก็มีรูปร่าง ไปนะ อย่างเช่นน้อง Twisted รูเดียไอเราก็นึกว่าเป็นมด พอมันคือเราคือพอเรารู้ว่าเราไปเจอ Twisted รูเดียก็แบบอ่ะ ส่วนไอตัวเนี้ยเราเคยเจอมาแล้วนะ แต่มันไม่ค่อย แต่มันจะไม่ค่อยคล้ายกับไอตัว แต่มันจะไม่ค่อยคล้ายกับไอตัวไหน มันจะไม่ค่อยจะ มันจะไม่ค่อยมีรูปร่างคล้ายกับตัวแบบเดิมนะ เพราะว่ามันต่างกันตรงนี้แหละ ก็คือมันจะ ก็คือไอตัวนี้มันสูง แต่แต่พวกนี้มัน แล้วก็เราก็ยังเก็บไม่ครบนะ แต่ว่าเราก็ยังเก็บไม่ครบนะ คือแต่ละอันบอกเลยว่าอันนั้นมากเลยนะ น้องสแคปก็ต้องเอา Twisted Group มาให้ได้นะ ซึ่งเราซึ่งเราก็อยากได้กู๊ปมาก แต่เราไม่ค่อย แต่เราไม่เคยได้เจอ Twisted Group เลยนะ หรือเราเคยเจอ Twisted Group ใน YouTube นะ ไม่สิใน TikTok นะ คือเราเนี่ยเคยเจอ Twisted Group ตรงหน้าปกเนี่ยทุกคนนี่ Twisted Group นี่ทุกคนเห็นตัวที่ไล่ตามเขาไหม นั่นแหละ Twisted Group ซึ่ง Twisted Goof เนี่ยก็น่าจะแบบ แนวคล้ายกับกู๊บอยู่แหละ แต่ว่าจะมีน้ำตาสีดำๆออกมาตาแดงเหมือนกับตัวอื่นๆนะทุกคน ซึ่งบอกเลยว่า Twisted Goof เนี่ยหายากมาก และตั้งแต่เรายังไม่เคยเจอเลยด้วยซ้ำบางคนอาจเจอกันแล้วนะ <laughs> ซึ่งตอนนี้เราก็มีแค่สองตัวเท่านั้น ซึ่งเราจะครบมันเตอร์ซึ่งเราจะครบภารกิจให้ครบ เลย และเราเนี่ยเราเนี่ยมีเป้า และเรามีเป้าว่าเราจะไม่เอา ยาก Twisted Goof ก็หาไม่เจอ ทั้งนั้นเราจะเอาน้องทิชา ก็คือเราจะเก็บให้เกิน สองพันห้าร้อย อันเพื่อให้มีเงินพอเพื่อให้มีเงินพอตัวดี แล้วแล้วเราก็ไม่ค่อยเจอ Twisted Connie ด้วยนะ แม้ว่าเราจะเจอแม้ว่ามันจะเป็น ใช่เจอนิดเดียว แต่อีพวกนี้เจอบ่อยเกิน โดยเฉพาะอีทิชา ทิชานี่เจอบ่อยมาก ป๊อปปี้ก็เจอบ่อยไม่น้อยนะทุกคน quest quest เกี่ยวกับพวกมันเลย พวกนี้ก็เคยเจอนะ แต่ก็จำแต่จำไม่ได้ว่าเคยเจอหรอ แต่ก็คือเจ็บได้สิบเปอร์เซ็นต์นะทุกคน แต่ในนี้ก็เคยเจออยู่นะสุดเกิดมาก ก็คือพูดง่ายๆคือเราเจอบ่อยอยู่นะพวกนี้ คอสโมก็เจอบ่อยเหมือนกันนะ บักเก็ตก็เจอบ่อยมากมากเลย แต่สำหรับเราเราว่าทิชาเนี่ยจะเจอบ่อยที่สุดเลยนะ แล้วก็มันคล้ายเพื่อนอ่ะ แต่ว่าทิชา แต่ว่าทิชาแบบนี้ก็ แต่ว่าพอเป็นแบบ Twisted แล้วพอมันก็ดูน่ารักอยู่นะเนี่ยทุกคน แต่เราชอบอี Twisted ทิชาเพราะว่ามันน่ารักดีนะมัน แต่แต่เราชอบไปทำอะไรนะเดี๋ยว เราก็อยากจะซื้อ skin ให้น้องทิชา ให้น้องสักคนนะแต่เราก็ไม่แน่ใจว่าเอาอะไร คือเราจะต้องเอาตัวที่เราได้น้องดูเดียน คือเอาเป็นว่าจะซื้อชุดน้องทิชาอย่างนี้นะ คือเราก็นึกไม่ออกนะว่าทำอะไร แต่เราอยากได้กู๊บ แต่เราซื้อกู๊บไม่ได้ เพราะว่าเราหา Twisted Goof ไม่เจอ บอกว่าสนุกมาก มากเลยนะทุกคน คนที่ยังไม่เคยเล่นเนี่ยต้องไปต้องไปต้องไปพิมพ์มาให้เร็วที่สุดเลยนะ พิมพ์ว่าแดนดี้เฉยๆก็ได้มันอาจจะขึ้นนะ เป็นรูปประมาณนี้นะ รูปดอกไม้รุ้งกับน้องกับรกับเครื่องประดับคริสต์มาส มันบอกว่าได้สนุกแน่ๆทุกคนน่าจะได้แต่งกันจนเพลินน่ะ คือมันจะแอบมีระแวงบ้างไม่แรงบ้างแต่ใครเคยเล่นแล้วไม่ติดใจก็ไม่เป็นไรนะ สำหรับเราเราขอตัวไป สำหรับเราเราขอไปแล้วนะ บ๊ายบาย